แม่เฒ่าบุน่ะก็ได้มีเคยมีลูกได
กายให้จิกายให้บ่มีกายเขาสิอิดให้เขาอยู่อยู่บนนาเวนเนี่ยน้องเขาไปเอา
อืม
อืม
แล้วบัดนี้
เขาเคยมีมีลูก
อ้ายอันลูกลูกชายกกเรานี่น่ะมันกระแทนาแว่นเอาอันบ่
อืม
อันนี้เยอะแล้วมีรถมีหยังขี่แล้วก็บรรณแว่น
วะ
เออ
มื้อหน้าเอาไปหาเนาะ
ก็ว่าจื้อบ่
ไปเจอ
เขาขี่รถเยอะโค้งไปเนาะ
อืมอยู่รถโค้งไป
พาเราไปเด้อจัน
อืม
ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน สักจึกมาแล้วพี่น้องเอ๋ยหนึ่งซับหนึ่งไลค์หนึ่งแซ่เพื่อเป็นกำลังใจ อันอีน้ำแม่นก็แม่นลูกเจ้า
อืมก็เป็นน้องเขา
จื้ออะ
<laughs>
มาซะว่าใส่มายอกซะละ
ลูกฮักลูกแพงนะ
อืมเจ้าลูกฮักลูกแพงมันแล้วไปการปูเนาะ
แมลงคำมากายปู
มันมีไฟใส่บ่
มีโอ้
โอ้ดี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 
จันไปจกอยู่หินก็คือสิได้นะข้อยเบิ่ง
อืม อืมมันเข้ามาไตมันออก
ไปบ่พอบนไทย ไป
ไปมา
จะมีมองบ่
ก็มีว่าบ่
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไป
มองสิบ่มีป่าละติ
บ่มีจ้ะชอบอืม
บ่มีนะ เบิ่งคือว่าบ่ไกลหลายเนาะว่าสิไปจับซะว่าบ่มี
ไปส่วนเราไปหาหน่อมาต้มกินเลย
อ่าบ่ยากมื้อแลงนี่ข้อยเก็บของมาอึมาเฮ็ด
แกงแกงสปานี่
แกงใส่ปลาแล้วก็เฮ็ดครัวเด้มีน้ำมันบ่พอบนไทย
มี
เพราะมันไทยไปแรกมากินแกงปลากันเลย
อืม
แกงปลาแห้งใส่เงินหมักฟักหมักพวก
พวกอึ
อืมนี่จุดไปเพลงซีนมาบ่ฮะ
จัน พอบนไทยนี่เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะ
ก็แมลงฮู้ติแมลงเขาสิมาบ่บ่บ่มา
อันน่ะแม่แม่แม่เฒ่าบุน่ะก็ได้มีเคยมีลูกได
แต่ว่ามีอยู่ในแว่นมัน
แม่นบ่เขาเอาไปเลี้ยงแม่นบ่
อืม อืมเขาไปเลี้ยง
แม่นบ่
แล้วไอ้ไอ้
อีบุให้จะกายให้จะกายให้บ่มีกาย เขาสิอิดให้เขาอยู่อยู่บนนาเวนเนี่ยน้องเขาไปเอา
อืม
อืม
แล้วบัดนี้
เขาเคยมีมีลูก
ไอ้อันลูกลูกชายกกเรานี่น่ะมันกระแทนาแว่นเอาอันบ่
อืม
อันนี้เยอะแล้วมีรถมีหยังขี่แล้วก็บรรณแว่น
วะ
เออ
มื้อหน้าเอาไปหาเนาะ
ก็ว่าจื้อบ่
ไปเจอ
เขาขี่รถเยอะโค้งไปเนาะ
อืมอยู่รถโค้งไป
พาเราไปเด้อจัน
อืมแม่เฒ่าแพทย์ก็มีเออแม่เฒ่าบุก็มีแต่แม่เฒ่าแพทย์อะแม่เฒ่าแพทย์มีลูกผู้หนึงเราเอา
เออลูกเอ่อลูกเขาอันอ่าเอมี่หันตัวหนึ่งอันอันผู้หญิงตัวหนึ่งแล้วก็ลูกอันผู้ชายคนหนึ่งแล้วเป็นสองคน
อืม
ผู้หญิงกับผู้ชายสองก็อยู่บนอาแหวน
อืม
โอ้
อยู่คนเขาเลี้ยงมา
เขาเลี้ยงไว้เนาะ
อืม
เออเขาเหี่ยวแต่ละปีหลายเดือน
เราบ่ได้ไปยามจักเทื่อนี่
ขับรถกลับได้เลย
จะบ่ได้ไปยามบ่
พยายามมานึ่งนี่
ยามประเทศหนึ่ง
แล้วเพิ่นเพิ่นก็ล่มนำดีเนี่ย
ดูดีดูดีคือเขาเนี่ย
อืมลมดีคือเฮา
จาน
<laughs>
เราเราก็ไปไทย
เออ
อีติ๊กก็ไปไทย
เออ
อีติ๊กหันไปหาผู้บ่าวไปสอกผัว เลยถูกตำรวจไทยไล่กลับ
เออ
น่าสิแม่นทหารละเวนชายแดนนะ
เออ
แล้วพ่อบุญไทยก็เว้าคือกัน
ที่เขาให้บ่ไปไปที่นำไอ้ไอ้กิ้งกับอันลูกสองคนไปที่เขาอยู่ประเทศอยู่บันดาแวง
อัน ไอ้กิ้งอยู่บ้านอยู่บ้านใด
ไปไปหุ่นเน่ไอ้กิ้งน่ะ
ว่า
ไอ้กิ้งก็ไปโล
อันอันพ่อพ่ออัน
จริงกับพ่ออีติ๊กนี่นะ
ชื่อกิ้งแม่นบ่
อ่า
อืม
เออเป็นอ้ายเราก็แม่นเนาะ
อืมปิดไม้
เออพี่น้องกันเนาะ
เป็นไอ้
เออเบิ่เอากาแฟให้ก่อน
เออ
ถ้าลืมละ ค่อยไปใส่ เอาบ่แม่นอันนี้ เอาค่อยปั้นนี่ใส่ละ
พุ่น บ่แม่นว่ะ
นี่
บ่อันนั้นมันอันนั้น
โอ้ได้ฮู้เรื่องราวเนาะ ได้อัน ประสบการณ์ของพ่อบุญไทยเนาะ ลูกชายลูกฮักเพิ่นก็เอากาแฟมาต้อนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม โอ้ระวังค่อยลูกฮักบ่
อืม อีน่ามันก็ลูกบ่เด้
อืม อย่า ในมื้อแรกเรามาแกงสปานี้
อืมมันแดงเป็นไป
เก็บเก็บมาควักเก็บมาควัก
โอ้ พ่อบุญไทยไปหาปลากับข่อยบ่ ไปบ่
นั่นมีปลา
บ่มีปลา
เออสปามาแล้ว
พอครีมหอมหมด
โอ้เจ้ากระทาครีมนะ
อืมครีมหมดแล้วที่เป็นปัง
เออตัวเองมีเมียไทย เราก็มีเมียกันหน่อย
อืม
อีนู่นหั่นบ่ยอมอยู่เด้ มันหายว่าของกินบ่พอเด้
อยู่ไส
อยู่นี่นะ
อ๋อ
อยู่เนี้ย
มันบ่อยู่อีนู่นน่ะ คือสิแม่นอันคือคืออันว่าล่ะ
เจ็ดแขน
ปลาก็บ่มีไก่ก็บ่มีว่าเด้ อยู่บ่ได้ว่าเด้อีนู่นน่ะ
อืม นั่นเด้อ
เพิ่น
ปีหน้าเรา ปีหน้าเราเฮ็ดน้องปลาเยอะๆเฮ็ดเฮือนมันใหญ่ๆแล้วไปอยู่นำกันเฮ็ดบ่อนอาบน้ำหลายๆ
ไปเยอะ แล้วอยู่แต่อีคูนอีคูนไหวอยู่
อยู่
กับอันบักคำน้อยกับอันไออีกก็ไหวอยู่
อยู่นี่นะ
บ่คุณ
ไปอยู่พุ่นน่ะ
อืม
แล้วพ่อบุญไทยบ่ไป
บ่
เป็นหยัง
มันเป็นหยัง
อืม
มันมีมันมีเราว่ามันมีพ่อฮักแม่ฮักอยู่บ้านอันต่อไปนี่นะสองเฮือนเราว่านะ ชื่อแม่แดงบ่ชื่อหยังแม่หยัง
อีแดงกับอีเลือด
แม่แดงกับแม่เลิศ
เฮ็ดหยัง
ผู้ใด
หม้ออันหม้อไปอันกองเยอะ
กองเขาใหญ่อยู่เมืองเพียงพุ่นน่ะ
อืออือ อันนี้
มันสุมสวรรค์พุ่นน่ะ
อืมอันนี้มันให้ไปไปเสมอเสมอ
เราเราว่าอาจารย์เราว่าไปทางนี้นี่บ่มีค้อยว่าเด้
ไปเชื่ออันแม่พลานเสมอเสมอมันไป
ไปหมู่บ้านทางนี้นะ มันมีหมู่บ้านเราว่านะ บ้านหยังอะบ่แม่นนาแว่นบ่บ้านหยังไปทางนี้
มันจะอะไรกับอันอัน ใกล้บรรณเวนเนาะ แล้วก็ใกล้บรรณช่องที่จะบดเยียวทางเอียว
บ่
แล้วก็ไปเฮ็ดแล้วก็เงียบไปหึง ตื้มทีนึงไปหดหันแล้วก็เวียด
เชื่อข้อยนี่นะปีหน้ามีเฮือนแล้วไปหุ่นนำมันน่ะ เขาบ่ร้อนเนาะคัน คันว่าคันว่าข้อยไปหุ่นแล้วข้อยก็สิตัดทุกอย่างแล้วเขาไปเอาอยู่พุ่น บ่ได้มาคันอยากเด้อคันว่าไปอยู่พุ่นคันตั้งเฮือนอยู่แล้ว คันบ่อยากอยู่แล้วของกินแล้วไปเอาอยู่พุ่นเด้อ เขาก็ไปเอาพุ่น
เขาก็ไปเอาหุ้นของกินก็ไปเอาหุ้น
อืม อืมไปเอาทางอื่นมันเขาบ่ให้ดอก
อืม
ไอ้ดำไปหา มากินนำกัน เชื่อข้อยเนี่ยมันสิมาเฮ็ด เพราะว่าคือว่าเนี่ยเห็นเดี๋ยวนี้เขาเว้าว่าแต่ศพแต่ปลาของบ่ได้บ่ได้มีหยังหั้นเด้ ไปอยู่เฮือนแล้วก็ก็ไปวับพุ่นแหละ
ปุ๊บปะมี
เขาล่มกันไว้ไปแล้วบ่
ก็
อืมล่มแล้ว เดี๋ยวนี้มันคือว่ามันบ่มีหยังมันก็ ก็บ่ไปสาบไปสาย โอ้มื้อแลงเก็บผักอีโลมาแกงกินเด้
อ่ามันแรง
ผักอีโลนี่นั่นแกงกินได้หมดเลย
รู้ใช่ เออ
มื้อแลงนี่เราสิแกงปลาเนาะพี่น้องเนาะ
อืมแกงใส่ผักอีโลก็แซ่บบ่
แกงปลา โอ้หมักเพชรนี่ยามมันเป็นแล้วบอกเขาไปขายเลยจันเด้อ เนาะ มื้อแลงเราสิแกงผักหมักอึใส่ปลา ให้อันเขาเจ้าได้กินนำเนาะ แต่แต่ว่าเงินก็เจ้าเฮ็ดหัวนะ แม่นเฮ็ดหัวแม่นหยังพี่น้อง เนาะ เฮ็ดหัวแบบ เนาะ เบิ่งช่วยกันเด้ เฮ็ดหัวหยังงัวควายก็คือสิบ่มาหรือว่าเขตแดนไผมันบ่พี่น้องเนาะ เบิ่งช่วย อันนี้เฮือนนั่นน่ะ บ่าวาดเนาะ กันบ่าวาด เฮ็ดหัวใส่ เออพี่น้องสังเกตดีๆเด้อ สังเกตดีๆเด้อ แม่นแท้ เขาเจ้าจะมีแบบนี้เนาะอันนี้บ่หนึ่งเนาะ เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกบ่หนึ่ง เนาะ มันมีสองบ่อนนะพี่น้อง เขาจะเอาหูปมีมาติดไว้นะ ลักษณะว่าแม่นที่ของเขาเจ้าบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
คนละมีสิ ดินละก้อนนี่บ่
นี่พี่น้องติดไว้คือกันเลย
คืออะไร
นี่
เขากับข้าวผัดแดง
มันเป็นหยังพี่น้องคิดว่าจะได้ พี่น้องคิดว่าจะได้ยันบ่หรือว่าจะได้โอ้ยจานจะไปหาป้าบ่ได้เนาะ
บ่ อยู่อื่นอยู่กินอยู่แต่แต่เอาเอากินกินตลอด อ่า อันนี้เข้ามีงานกับว่าไปสอบไปสอบ
ลมกันสองหนุ่มเพิ่น
จำเมื่อย
จาน
หืม
เมียเอ่อเมียเราน่ะตอนยังหนุ่มน่ะบ้ากำงาม
อืม
แม่นกอ่าแม่นกใหญ่น่ะ
อยู่ประเทศอยู่บ้านคำเนี่ย
ฮู้แล้ววันนี้นะแล้วมันมันมีอันบางคนก็ตายไปเด้จานเขาว่านะ
ไปเอาเครื่องเอานี้เอาของมาให้ด้วย โอ้ยตอนนี้ก็ยังให้เนี่ย ใช่ไหม อืม เราคือได้ที่นะ เราจะให้
จานบอลจะปั่นเข่าให้เขาน่ะอยู่ไสจาน
นี่
ฮะ ปั่นเข่าให้แต่ละคนแต่ละคนน่ะ
แต่ที่เมืองนะ
เออ
นี่แหละตั้งกอง
อยู่ไสเกาะ
นี่นั่ง นี่ค่อยตั้งกองหันก็นั่งนี่
เออ
นี่ประมาณโอ้ไปซะเลย
อยู่นี่เนาะ
คักดีบ่
อืม
ไล่คน
อยู่นี่เนาะ
ไล่คนยองพอเดี๋ยว
พ้อกันใหม่ อี พี ต่อไปพี่น้องเอ้ย
เจ้าดีต้นนะ
สุดนั้นคือเขาสิกินข้าวเทื่อทำอิฐบ่เลยจังได๋
อ๋อปั่นเข้านะ
เออ
อยู่บนไฟไหม้โน่
ว่า
อืมโอ้ยจะได้ฮะ
โอ้เมื่อกี้นี่ลงไปแล้วบ่ได้ปลาซ้ำ
บ่ได้จักโต
เสียดายบ่ได้ไปถ่ายจ้ะซ้ำเนาะ
อาบน้ำ อ้อโธ่
เบิ่ง
ออกคือสิบ่ไล่เนาะ
ข้อยก็สิอาบแต่เว้นก่อนซั่น
ค่อยอาบดอกก่อน
มาข้อยก็สิไปอาบคือกัน อ่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะขอขอบคุณขอบใจที่ท่านติดตามเนาะ
นี่จันมื้อแลงไปเก็บผักมาแกงกิน